เจาะยุทธวิธีทหารราบเดินเท้ามันล้ม Mobile Suit ได้จริงหรือเปล่า มันน่าทำได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยครับผมเราจะมาพูดคุยกันเลยว่ามันนั้นเป็นไปได้จริงหรือเปล่าที่แบบว่าคนธรรมดาเนี่ยมันจะไปล้ม Mobile Suit ได้จริง ๆ ซึ่งเอาตามโลกแห่งความจริงของเรานะครับผมมันนั้นจะมีหน่วยทหารราบต่อต้านรถถังนะครับผมแต่ในจักรวาลกันดั้มต้องเรียกว่าหน่วยทหารราบต่อต้าน Mobile Suit ซึ่งไอทหารราบต่อต้าน Mobile Suit นี่ครับผมมันนั้นมีจริงๆนะในโลกของกันดั้มนั่นเอง โดยหน่วยทหารราบต่อต้าน Mobile Suit นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในยุทธวิธีที่มีอยู่จริง ซึ่งมันนั้นก็จะมีฉากการต่อสู้นะครับผมระดับตำนานจากภาค 08 ทีมาด้วยนะผมแสดงให้เห็นเลยว่ามนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราๆนะครับผมก็สามารถต่อสู้กับ Mobile Suit ขนาดยักษ์ได้เช่นเดียวกัน โดยในเรื่อง 08 ทีนะผมมันน่าจะมีฉากที่พระเอกของเรานะครับผมชิโร่ฮาบาดะพระเอกนะครับผมได้ถูกสั่งให้ระงับการใช้หุ่นยนต์ชั่วคราวด้วยข้อจำกัดทางด้านยุทธวิธีนั่นเองครับผมและพวกเขานั้นต้องเผชิญหน้ากับหน่วยซาคุของซีออนถึง 3 เครื่องที่บุกเข้าไปในหมู่บ้าน ซึ่งในช่วงนี้นะผมก็ได้เกิดคำถามที่ว่าทำไมชิโร่นะผมจึงไม่สั่งให้ลูกทีมมาทำการใช้ sniper ยิงถล่มจากระยะไกลถึง 10 กิโลเมตร ซึ่งคำตอบนะผมก็คือว่ามันน่าจะเกิดความเสี่ยงด้านเตาปฏิกรณ์นั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่า sniper ยิงผิดพลาดนะครับผมเกิดไปโดนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับผมของหุ่นซาคุระเบิดขึ้นมานี่แรงระเบิดนะผมจะกวาดล้างทั้งหมู่บ้านให้ราบคาบ ดังนั้นนะผมแผนเดียวที่เหลืออยู่ของทางชิโร่คือการรบระยะประชิด โดยชิโร่นะผมได้นำทีมทหารลอบเร้นเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วใช้อาวุธพกพานะครับผมอย่างจรวดต่อต้านรถถังโจมตีจุดตายนะครับผมเพื่อหยุดการเคลื่อนไหว และทางชิโร่นะผมจะทำการใช้การสื่อสารแบบลากสายนะครับหรือก็คือโทรศัพท์ภาคสนามแบบลากสายแทนวิทยุนั่นเองเพื่อป้องกันการดักฟังและการรบกวนจากอนุภาพไมนอฟสกี้โดยจุดอ่อนข้อที่ 1 ของหุ่น Mobile Suit ซาคุนะครับผมนั่นคือห้องนักบิน โดยการปะทะนี้นะผมได้เริ่มต้นขึ้นจากจุดที่คาดไม่ถึง เมื่อทหารใหม่ของซีออนนะผมเกิดความประมาทเปิดห้องนักบินนะผมออกมาข่มขู่ชาวบ้านทำให้กองกำลังที่อยู่ในพื้นที่นะผมจะได้ทำการฉวยโอกาสใช้ RPG นะผมยิงสวนเข้าไปในห้อง cockpit ในทันที ซึ่งฉากนี้นะผมบอกเลยว่าแม้ว่าเกราะซาคุจะหนาแค่ไหนนะครับผมแต่นักบินนั้นก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดและทหารราบนะผมสามารถเล็งจังหวะที่นักบินมันเผยตัว หรือทำการยิงเจาะกระจกห้องนักบินได้นะผมก็สามารถล้มยักษ์ได้ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว แต่ในความเป็นจริงนะครับผมสงครามมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนะครับผมโดยฉากต่อมานั้นจะแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของพลังนะครับผมที่ต่างกันระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรเมื่อหัวหน้าหมู่ซีออนนะผมเห็นลูกน้องนั้นถูกฆ่าจะได้ทำการตอบโต้และในจังหวะที่ซาคุนะครับผมเร่งเครื่องกระโดดหนีเพียงแค่ thruster ไอพ่นนะครับผมที่พ่นออกมามันก็มีความร้อนและแรงดันมหาศาลพอที่จะการเผาหัวนะผมหัวหน้าของกองกำลังศัตรูนั้นให้ตายคาที่ได้เลย และนี่คือข้อเท็จจริงนะผมที่ว่าต่อให้คนธรรมดานะผมจะติดอาวุธหนักแค่ไหน แต่ถ้าเกิดโดนลูกหลงนะผมจากการเคลื่อนไหวของ Mobile Suit ก็เพียงพอที่จะฆ่าชีวิตพวกเขาได้ แต่ยังไงเสียก็ตามนะผมก็มาถึงไฮไลท์นะผมของทางชิโร่ที่เขานะผมเลือกใช้ชัยภูมิที่เป็นคูน้ำดักรอในเส้นทางนะผมที่ซาคุนั้นต้องถอยทัพโดยฉากนี้ผมแสดงให้เห็นถึงแรงสั่นสะเทือนและความกดดันเมื่อหุ่นยักษ์นั้นเข้ามาใกล้ชิโร่นะครับผมได้รอจังหวะจนซาคุนั้นเดินผ่านและทำการใช้จรวดต่อต้านรถถังนะผมยิงอัดเข้าไปที่ข้อต่ออย่างจัง ซึ่งทำไมถึงต้องยิงตรงนี้นะผมเพราะว่ามันนั่นคือจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุด และส่งผลกระทบต่อการทรงตัวในทันที และเมื่อหุ่นยนต์ขาพังนะผมซาคุนั้นก็ได้ล้มลง และกลายเป็นเป้านิ่งนะผมให้กับทีมสนับสนุนที่ซุ่มอยู่นะผมทำการใช้ beam rifle ยิงซ้ำได้ง่าย และนี่คือยุทธวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับผมของทหารราบนั่นคือหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูก่อนแล้วค่อยทำลาย แต่เรื่องมันยังไม่จบนะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดว่านักบินซีออนที่มีระดับเก๋าเกมมากๆนี่สามารถรอดมาได้นะครับผมเขานะผมก็ได้ทำการสาดกระสุนปืน 120มิลลิเมตรสวนกลับมาชิโร่นะผมจะได้ทำการงัดทักษะเอาตัวรอดหลบกระสุนขนาดยักษ์ของซาคุและเล็งยิงสวนกลับนะผมไปที่ปืนแมกกาซีนของซาคุแทน และการยิงทำลายอาวุธหรือคลังกระสุนนะครับผมของศัตรูนี้ก็เป็นยุทธวิธีนะครับผมที่ทหารราบนั้นใช้ในการลดทอนอำนาจการยิงของศัตรูและเปิดช่องโหว่ให้อยู่ในระยะประชิดมากขึ้น โดยบทสรุปนะผมก็คือว่าฉากนี้ในกันดั้ม08 ทีมนี้สอนให้เรารู้ว่าทหารราบต่อต้าน Mobile Suit นะครับผมมันนั้นไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันนั้นต้องแลกมาด้วยการวางแผนที่รัดกุมและเล็งจุดอ่อนอย่างห้องนักบินข้อต่อหรืออาวุธและที่สำคัญที่สุดนะผมก็คือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความตาย เพราะในระยะประชิดนะครับผมแค่การขยับตัวหุ่นยนต์นั้นก็อาจจะหมายถึงจุดจบของทหารราบได้ และอย่างไรเสียก็ตามนะครับผมก็คือว่าการที่จะทำลายหุ่นยนต์ได้ด้วยแบบทหารราบอะไรแบบนี้นะครับผมมันนั้นใช้ได้กับไอ้พวก Mobile Suit รุ่นผลิตจำนวนมากอย่างพวกซาคุจิมอะไรพวกนี้มากนะถ้าเกิดว่าเป็นสเปคสูงๆอย่างกันดั้มนะครับผมก็ยากที่จะจัดการได้ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ